Dreadlocks Pattaya สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกันยานะคะ เดือนของราศีผู้หญิงสาวสวยและรวยและเก่งมากค่ะ ยินดีต้อนรับคุณแอมกับคุณเอนะคะ มาจากนอร์เวย์ค่ะ เขาบอกว่าเขามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เขาจะไปเปิดร้านที่นอร์เวย์ค่ะ
ไปเสร็จปุ๊บ โค้งล่าง
วันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะกำลังสอนการถักเปีย cornrow แบบไม่ใส่ไหมนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปุ๊บอันนี้สามารถปล่อยได้
อันนี้คุณแอมนะคะ คุณแอมค่ะบอสค่ะบอส เอาอีกนะคะเก่งมากเลยค่ะ อันนี้เพิ่งจะเริ่มนะคะ เพิ่งจะเริ่มได้30 นาทีเองค่ะ เรียนรู้เรื่องไหมถักเปียชนิดต่างๆไปแล้วนะคะ ชนิดของไหมถักเปีย เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มจับการถัก cornrow แบบไม่ใส่ไหมนะคะ ถัก cornrow ใครก็ถักได้ค่ะ แต่ถักแบบถูกต้องหรือเปล่า แล้วจะแน่นจะสวยไหม อย่างนี้อีกทีนึงค่ะ ติดตามความคืบหน้าระหว่างคุณแอมกับคุณเอได้นะคะ